นะคะคได้บองบ,ง,บงด้วยหรออดีซื้อบองบงให้เหรอคะ,คะไหนคะไหนดูหน่อยสิคะบองบองในบองบงนูมีไหนอันนี้ของเอมาอูหนี่ของเอม่าเหรอคะอันนี้ของน้องอันนี้ของน้องหรอโอ้ สวัสดีค่ะเอ็มา่าพาพี่แมวไปที่ไหนคะนที่ฟาร์มค่ะพี่ฟาร์มมีอะไรคะมีวัวเอิม่มม่เอิ่มมีวัวใช่ลใไหมคะมีวัวไม่รู้ถ้ามีวัวคิดมีวัวมีมอิ่มมีอะไรคะมีนกยุงไหมนกยุงนกยุงแล้วก็มีหมามีไหมมีหมาไหมหมาอืมเอิม่มมีแมวอืมสามอันเลยเนาะ หน้าร้อนลรามาแล้วมันมีแต่ไม่รู้ว่าหน้าหนาวจะมีไหมนะคะป้าป้าดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับมามาแมวมามแมวไหมคะครับมามแมวเอาแบบมามีาแมวมีอ๋อมามีอ๋อเฮีกันนกเกอมา้มาเลนกดเยมารู้จักเพลงนี้ไหมคะอามีอาติดติดเต้น มามาตน้าไม่รู não, nah. ้หรอคะเอม่าชอบร้องเพลงไหมเอม่าชอบแดนซ์ไหมคะเพลงอะไรคะเอม่าชอบเพลงอะไรคะแบล็ก oh, พิงค์แบล็กพิงค์ชื่อเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไรคะแบล็กพิงค์เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรฮะโอเคเดี๋ยวเต้นกับเดี๋ยวเต้นกับป๊ะป๋าดีนะ อดิเต้นพร้อมกันแดนส์ o n say lalisa love, love me lalisa love, love me hey c l me lalisa love, love me lalisa love, love me hey the pop l e t do the e s o เจ้ว่าชอบมากพี่ลิซ่าใช่ไหมคะชอบมาชอบชอบมือที่เราสับอ๋อที่เราับมือ เดี๋ย <c oughs> วั l e u ับไม่วกโอ้เก่งมากเลย oh, อันนี้เพลงครูสอนเหรอคะเออไม่ใช่เน Moi, c'est une musique. Hummm. Et moi, c'est une musique elle anglaise. Je m'achappe tout au bout du monde. Tout au bout du monde. Au bord du monde. <laughs> tout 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 monde da, à, da, et tout au bout du monde. Et tout au bout du besoin de moi. Oh, il <cười> <cười> m'a qu'il m'a gloria. Sur ma route, oui. Je continue. Ceci doit devenir fou, oui. Une vie de route. Oh. Oh. เก่งมากยังาเคยร้องเพลงให้หมามาฟังไหมคะเคยร้องเพลงให้หมามาฟังไหมเคยทำเพลงให้หมามาฟังไหมไม่คยหรอมีคุณครูสอนคุณครูสอนนวดแจสนวดแจสิกามักมันจรักทักคุ้นเต้ต้นเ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 ตน ก็ติดชอบที่ตูบ้าโอยโหเก่งมากเลยก็มีก็มีอีกหนึ่งครับต้องลองเพลงอีกหนึ่งอดิรู้ไหมแค่ร้อยสิเก้าสามสิบสองฮัลโหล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  คริสต์มาสไหมคะดีะอดิคุณตัวเอสวาสกินเดมูซี่ไรู้ n ักโอ้ที่โรงเรียนสอนร้องเพลงคริสต์มาสเหรอคะโหเก่งมากเลยอะโอเคป๊าป๊าดิโย่เติร์นไม่เติร์น French c h i l d r e song Yes f r e n ตซนมาเรวมาตีน่นมารมาตีนี่ติงตองต้องเอม่าได้ไหมคะเอ็ม่ารู้จักเพลงนี้ไหมโอเคโอเคโอเคโอเทูเกเตอร์ทูเกเตอร์ค่ะ one two three ตตต โอ้โหอารี้ I think you are happier than Emma you dancing better unbelievable เอ็มมารู้จักเพลงนี้ด้วยใช่ไหมคะเอ็มมารู้จักเพลงที่อาีร้องด้วยใช่ไหมคะเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไรคะเพรอเรชั่กเพรอเรชั่กเท่าทารก เออนี uh, ่นี damn, ่นี่นะสามีเป็นอะไรอ่ะเท่าทารกนะยูโน่เท่าทารกไหมคะ Brother Jacob Brother Jacob Do you sleep Do you sleep อ่า n g l i s h Ringing all the bells Ringing all the bells Ding d a n g ding dong Ding dong Oh this is translate English Yes of course เอามาดูอามง

ดิงดังดองมีสีสีดิงดังดองดิงดัง I don't know. นอ In Thai we have it or not. ภาษาไทยไม่มีนะพี่แมวคิดว่านะหรือว่ามีอ่ะท่าผู้ชมค้า translate I think I think we have yes we we also have อะไรนะแต่แต่อยู่ในแต่แต่อยู่ในอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อ้อมไม่ใช่เด็กกันนะ เมาคลีนี่นาเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์คาแช่กานคาแช่กานทลกดังมันออกให้หมดทลกดังมันออกให้ให,ให,หมดมันขาวัวมันขาควายติงดองดิงติงดองดิง <laughs> <laughs> อะไรอ่ะสรุปเมาคลีหรออุ้ยน้องหมามาแล้วค่ะชื่ออะไรใครมาเอออันนิวลุงเนี่ย <laughs> อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้วเขาเขารู้จักเอแม่ไหมเขารู้จักเอแม่ด้วยใช่ไหมไปค่ะก่อนที่เราจะเดินไปหา,าน้องหมานะคะพ <c oughs> เพียมาบอกว่าเพียมาพูดภาษาเยอรมันได้นิดหน่อยใช่ไหมคะเพียมาอาภาษาเยอรมันที่แม่พูดจกัก I บไอเวนิกดอย อีใครส์เอมมา liebe dich. Ich liebe dich. Oh, h e แฮตชิสเป็นอีกดอชนะคะพูดภาษาเยอรมันได้นิดหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็อีกใครซเอมมานะคะก็แปลว่าอ่าดิฉันชื่อหนูชื่อเอมมาค่ะนะคะแล้วก็อิชเลเบริชนะคะโหน่ารักมากแปลว่า I love you ฉันรักคุณค่ะเอม่าเก่งจังเลยเอม่าค่ะแล้วก็เอม่าแนะนำตัว mm hmm. เป็นภาษาฝรั่งเศสสิคะฝรั่งเศสบ้างไหมคะเบนิเกิเออิเกิลว่างและไทยเบนิคนิดหน่อยนิดหน่อยภาษาฝรั่งเศสอันที่เพิร์แอมที่เพิร์ฝรั่งเศสฉันพูดฝรั่งเศสฉันพูดฝรั่งเศสฉันพูดฝรั่งเศสแล้วก็อีกใครสอกเอ็มมาล่ะภาษาฝรั่งเศสว่าอะไรคะฉันมาเป็นเอ็มมา ชอร์มาแปลเอ็ม่าแล้วก็อิสลิบอดิชล่ะไอเลนฟยูล่ะเจดตอม่าเจดเอมเอม่าเจดเอม่าพี่แมวเอ็ม่าเจดเอม่าพี่แมวโอ้ยเออมารู้เออมารู้เขียนเจดเอมเอ็ม่าเขียนไปเนาะเดี๋ยวเอ็ม่าเขียนสอนพี่แมวหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะคุณครูฝรั่งเศสนะคะเรียนฝรั่งเศสที่ซูริกแล้วนะคะก็ต้องเรียนฝรั่งเศสกับน้องเอ็ม่าที่วาเล่ด้วยนะคะ ฉั a ว่าเรา o างนี้คุณ w ังวลเก่กับสุนัมคุห้เขากัดไหมพวกเขาจะ e ัดคุณห e ือพ t กาจ t h ัดฉั e n Bite วกเขาจะก t ดเด็ก t พวกเข e กัดเราไม่พเอ็มมาคิดว่าหมามันจะกัดเราไหมคะไม่กัดเอ็มมารู้จักหมาไหมอโอเคถ้าเอ็มมารู้จักเอ็มมาโนเวอรีเวลียเแล้วเกบโอเ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะเอ็มาเดี๋ยวพี่เมาจะต้องไปช่วยหมามาทำกับข้าวแล้วก็อันนี้ไม่กัดอันนี้ไม่กัดเหรอคะมันมันไม่กัดคนอืมอ่ะโอเคโอเคงั้นเราไปงั้นเราไปหาหมาเนาะเราไปเซฮายหมานิดหน่อยนะคะโอเคค่ะโรยมาชอบหมาหนึ่งตัวเหรอคะโอ้โยมารู้ได้ไงมันเป็นหมาปีกผาผู้ชาย มาเก mhm. oh, in ่งมากเลยเก่งท uch mm> ี่สุดเลยโอ้มาแล้วนะคะมาเมื่อไหร่นะคะจากตัวนี้ก็จะแบบมาเล่นด้วยตลอดเวลาเลยไม่เห้าสิลูกตัวข้างในไม่เห้านะคะโอ้เฮ็ดซิกน่ารักมากเลยเอ็มมาเขารู้จักเอ็มมา เขารู้จักเอ็มมากอ๋ออดีตค่ะดูยูโนเมาคลีละะ่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ is for um drunk people drunk yes เมา เมาเมาใช่ I like it ใช่ใช่ This is for mano for you not for me a แล e s ก m e า i m e s you เมาเมาไหมคะใช่ครับเมาเมา เมาครีราสัตเมาครสัตาเทันคาเทคัาเทคันมันอาให้หมดเอคันมันอาให้หมดมันข่าหวัวมันข่าควายเมาครี่าสัตว์เมาครีลาโอยตายล้ว่ามา น่ารักมากเลยเนาะเอม,มา่าเอม,มา่าเดี๋ยวเอม,ม่าต้องกลับบ้านไปล้างมือนะคะโอเคไหมมันเรียม,มอเอม,มากเลยใช่ไหมใช่อ๋อน่ารักมาก อ๋อยมาจะไปหาพี่แมวเหรอคะ<ช>เอ็มมาจะไปหาพี่มาที่ซูริกเหรอใช่แล้วป๊าป๊าบอกว่าให้เอ็มมา,ารู้เกี่ยวกับกฎระเบียบใช่ไหมคะแล้วก็ไปซื้อตั๋วใช่ไหมคะ <c oughs> บิลเล่ไหมใช่ตักก๋วหรอแล้วเอ็มมารู้ไหมคะไม่รู้ซื้อตกกั๋วเอ็มมารู้กฎเอ็มารู้กฎยังไงใช่ไหมใช่ถ้าเอ็มาซื้อได้แล้วป๊าป๊าให้ไปไหมคะไลมาอยากไปหาพี่แมวไหมไปเอ็มมาอยากไปเรียนที่ซูริกรไหม ไปโรงเรียนี้สุีดิกเลยหรอแล้วเอ็ม่าจะไปนอนกับนอนบ้านไหนมันพี่แมวเย้บ้านอัญญาดาล่ะอัญญาดาอัญญาดาเด็กน้องอัญญาดาเป็นเด็กอัญญาดาอยู่บ้านกับเอ็ม่าอัญญาดาไปได้ไหมอัญญาดาไปได้แต่อัญญาดา้ะเลาะไม่คิดดื้อใช่ไหมแต่อัญญาดาเด็กอยู่นะอัญญาดาเล็กๆอัญญาดาให้อยู่กับมาม่าก่อนไหมอ่ะให้น้องก็มาเอาสองติ๊กเก็ตหนึ่งกระตให้มาหนึ่งติ๊กเก็ตให้น้องโอ้โที่สุีดอ้าวแล้วลง แล้วโรงเรียนนั้นนะคะโรงเรียนนั้นไอแม่ไม่อยากไม่อยากเรียนที่นี่หรอกไอแม่อยากเรียนที่นี่ไหมคะไม่อยากเรียนเมืตอนนั้นไม่อยากมาต้องเรียนตรงนู้นก็มาไปที่ซูริกเพราะมาอยากทำวิทยากรอ่อมาไปทำวิทยากรที่ซูริกอ๋อถ้าไอแมาจบจากโรงเรียนนี้แล้วมัธยมนี้แล้วเอ็มม่จะไปเรียนที่ซูริกเพราะเอ็มม่อยากจะไปเรียนเวชทีนารีเมดิซีนเมื่อเสร็จนี่ม่ไปเออที่อินดิวเซตีซูริกตอนมาเสร็ université euh, ma มหาส่งมือที่เ u าเอาวีทีรินเนอร์ไล่มารู้ไหมว่าเวทีริเนอร์เนี่ยทำยังไงบ้างเอ้มารู้มไหมคะว่าเวทีรนเนอร์ทำอะไรบ้างต้องตกอบหมาหรือว่าแมวหรือว่ารักษารักษาหมารักษาแมวใช่ไหมคะตัวเต่าเต่าด้วย มาาตรงทงรอ,อ๋อถ้าเ<า>ต่าเจ็บมาหายมาได้แล้วช้างเหรอคะไอม้มารักษาช้างไหมได้ช้างใหญ่ๆม่ไม่กลัวหรอมไม่กลัวน่ารักไหมไอม้มาชอบสัตว์อะไรที่สุดคะกระต่ายแมวเบบีกระต่ายเบเบ้กระต่ายหรออ๋อเบบชีบบช้างเบบีช้างหรอไอ้แมาเคยเห็นเบบีช้างไหมคะที่ไหนคะที่ไทยแลนด์ ที่ไทยเลนด์กใส่ทีว mm. ีด mm. ้วยอืมโอ้ยแบบน่ารักมากเลยอ่ะจินตนาการก้าวไกลมากหลอคะเมัไป้กแมวหรอคะแมวเวลาเห็นคนมันจะอ๋อมมันจะข้ามาใช่ไหมสัสดีค่ะ Emma she would like to be a veterinary medicine how, how is difficult Right now she is um, junior school, mm -hmm. and then after that she has to go high school here in the the village. Yes, and after that she said she would like to go to university in Zurich, yeah. Spital. Yeah. Mm -hmm. yeah. How is how, how yeah. difficult? How many years do yeah. you know about this? Did you think about uh, to be? medicine b e f o r e Because ก่อนเพร r e อ a ดี้กลั e สัต a h e ุก r ยางอาดีกลัวมากนวลมนรอ๋อ o ่เป็นรหรอเพราะชื่อคล้ายๆภรรยาใช่ไหมอาดีเขากลัวอาดีเปิอาดีกลัวช้างด้วยอาดีกลัวช้าง p h uh. a ฟ t กลัวช้างไหมเ o อะอลเฟนเน อดีตคะ how many days we will um, relaxing here together All together three days Three days Are you ready to be papa mama ใช่ครับ papa mama in law ใช่ครับ Three days it's <laughs> not it's not difficult for us ไม่รูครับ It's not busy for us very busy ครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ Please cheer us up to be papa mama in l a w ครั่ครับอดีตใช้กิน care ไอยดนดาไหม and oom อดีต oom ทีเดียว oom I cannot, a อัญญาดา e ช l r วเลยด o ทู้อุ้มไม่ไหวแล้วนะคะอัญาดาอุ euh, ้มนิดหน่อยได้ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เอแมานะคะในการที่จะเดินทางตามความฝันไปเป็นสัตวแพทย์นะคะถ้าเกิดว่าเราส่งกำลังใจแล้วก็เราแบบติดตามนะคะชีวิตของเด็กๆนะคะแมวเชื่อว่ารับรองว่าพี่เอแม่เนี่ยเขาทำได้แน่นอนค่ะว่าไงคะสัตวแพทย์ของพี่แมว เบตตรินเน่เอมมาให้พี่แมวอะไรคะเอมมาจะมีอะไรที่แมวหรอสปเร์ไพรสซหรอ, surprise, หรอโอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะไรนะเลือกคนเดียว,ว,วยโอเคค่ะไปะเลทสโกค่ะ, <Wow. S 1> ะระวังนะคะระวังนะคะ